เฮ้ยมันก็คล้ายกับที่ผมคาดเดาเอาไว้เลยนะ
จะจัดการพวกมันได้
แต่มันจะต้องมีเรื่องที่มากกว่านั้น
พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใคร
อย่าให้มันท่องมนต์ได้ก็แล้วกัน
โอ้ โห เท่
ผมขอประกาศสงครามกับกลุ่มอาชญากรทุกรูปแบบ
อุดมการณ์ของเสือฝ้าย ตอนนี้มันกำลังถูกตำแหน่งบังตาอยู่
นี่ ซีนเนี้ยผมไม่คิดเลยว่า คือแบบด้วยความที่เราจะต้องตั้งคำถามเนาะอย่างที่ผมเคยตั้งคำถามไว้ในคลิปนี้นะครับผมว่ามันจะต้องเก่งระดับไหนครับถึงจะสามารถที่จะคุมไอ้สามเสือที่แบบโคตรจะเหนือมนุษย์นี่ได้อะเพื่อที่จะไม่ให้แบบ แต่พอเรามารู้ว่า ตอนแรกอะที่ผมทำคิดคาดการเอาไว้อะมันมีคาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับแต่ประมาณนี้เลยแสดงว่าผมก็คาดการไม่พลาดนะครับว่าทั้งสามเสือเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลุมเสือฝ้ายแน่นอนแต่ว่าผมไม่คิดว่าเขาจะต้องแบบ พยายามไม่ให้เสือฝ้ายใช้คาถาเนี้ยมันโกงและมันโหดขนาดนั้นอะผมเลยมองว่าโหในจักรวาลเนี้ย เสือฝ้ายแม่ง พูดไม่ถูกว่ะหรือว่าเขาจะเป็นโอ้โหแล้วอย่างเงี้ยมันแบบมันมีความเป็นการ์ตูนมังงะมีความเป็นแบบ มากขึ้นมีความเป็นผมพูดไม่ถูกว่ะแล้วบวกการตัดที่แบบตัดตัวอย่างออกมาแล้วมีตัวหนังสือขึ้นแบบ ผมคิดว่าภาค3อ่ะแม่งกับมังงะสัสๆแล้วนะพอมาภาคเนี้ย ผมคิดว่ามันจะการ์ตูนมากขึ้นไปอีกแล้วจะมีการยิงมุกตลกแน่นอนมันจะมีมุกขำขันแน่นอนเราจะเห็นจากฉากที่แบบเสือมเหสวนนะแม่งพยายามจะเอาพระเข้าปากอะแต่เอาพระไม่ได้อะเพราะแม่งพี่เวีย <laughs> พี่เวียแม่งแข็งแรงเกิน <laughs> เสือฝ้ายแม่งแข็งแรงเกินนะครับไม่สามารถที่จะเอามือแบบล้างกันไว้ได้อะไรแบบเนี้ย แล้ว เกิดภาพนี้ขึ้นอะ ปล่อยทุกตัวอย่างกูว้าวและอึ้งทุกตัวอย่างไอสัตว์ ผมว่านะตัวอย่างอ่ะมันมีความขายพี่เวียอยู่มากๆเลยแต่ว่า มันก็ต้องขายสี่เสือไปด้วยในเวลาเดียวกันถูกไหมแต่พูดตรงๆนะ พี่เวียเล่นไงก็ต้องเท่แต่พอมันออกมาแล้ว ในตัวอย่างนั้นนะพี่เวียดูน่าเกรงขามนะตัวอย่างก่อนหน้านี้ดูมีอำนาจบารมีมีทุกๆอย่างเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวอย่างเนี้ยคืออะไรรู้ไหมคือพี่เวียดูเป็นตัวละครที่ทุกคนเกรงกลัวในบารมีอะไรแบบนั้นถ้าพูดง่ายๆเลยวันพีซก็คงเป็นหนวดขาวอะอะไรแบบนั้นเลยซึ่ง แล้วพอเราลองเทียบ พลังกันอะพี่เวียก็ไม่ใช่แค่แบบ ฮาคิราชัน คือพี่เวียคือแม่งคือฮาคิราชันเลยอะแล้วถ้าเปรียบเทียบใครในวันพีซก็ความรุนแรงก็น่าจะ feel หนวดขาวอะไรประมาณนั้นเลยนะแต่ นั่นแหละเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆเผื่อคนที่แบบชอบการ์ตูนเนี่ยจะไปดูเรื่องนี้กันนะครับผมอยากเชิญชวนคนหลายๆประเภทนะไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนโตเด็กวัยรุ่นน่ะผมคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะเข้ากับใครหลายๆคนแน่ๆเพราะว่าภาพยนตร์นี้มันจะมีสีสันที่สดใสมากขึ้น มันจะเป็นเหมือน ขุนพันธ์จะเป็นหนังพวกก็อดซิลล่ากับคองยุคช่วงแรกๆอะเนาะของ Warner Brothers ทำอะ แต่พอ มาปัจจุบันอะมันกลายเป็น Godzilla and Kong อะที่มันแบบมีสีสันสดใสเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบนั้นจะมีมุกตลกมีการเล่นกัน มันก่อนหน้านี้มันจะมีความเป็น DC ผสม Marvel อยู่แต่จะเน้นความ dark ความดิบเนาะแต่ว่าใน เสือเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของความเป็นนอกจากจะเน้นเรื่องซูเปอร์ฮีโร่ แน่นอนว่าธีมขุนพันธ์จะต้องมีแน่นอน sound score เจ๋งๆ mission มันจะต้องมีแนว mission แล้วก็ แอคชั่นมันๆดุเดือดกระสุนสาดกันไปมาคาถาอาคมแบบแฟนตาซีเลยมีความเป็น หนังลูกผู้ชายชายแท้ที่ค่อนข้างสูงนะครับผม แต่ว่าภาคนี้เหมือนจะลดความดิบลงหน่อยนะครับให้เสือทุกคนเนี่ยดูเป็นมนุษย์ดูน่าจับต้องได้นะครับเอาจริงผมก็ไม่คิดว่าเสือดำอ่ะจะมีในมุมที่แบบ มุมอย่างเงี้ยอยู่นะก็รอดูกันทุกคนนะอู้คลิปนี้ยาวละต้องตัดแบ่งออกเป็น2คลิปจริงๆสามารถแบบ ลง YouTube ได้ด้วยเลยนะเนี่ยเดี๋ยวตัดลง YouTube เป็นเวอร์ชัน YouTube ด้วยนะครับก็คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า ปรบมือเลย